เป็นไหน
จุดเดียวกับพี่อะเขาทำอะไรบ้าง
เขาจะต้องทำยอดให้ได้ครับ อย่างวันนี้ตั้งบัญชีละสองล้าน ก็จะต้องหาให้ได้สองล้าน
ดู
แต่ผมก็เห็นเขาหาได้ทุกวัน
ดู
ในส่วนของพี่เองเห็นว่าหลังจากที่กลับมานี่ใช้ชีวิตลำบากเลย
โอ้โห ดูแล ดูแล
โดนคดีฉ้อโกงครับร่วมกันฉ้อโกง
ดูแล
ใช้ชีวิตลำบากไหม
แม่อยู่ไหนวะเนี่ยแม่อยู่ไหนเนี่ย
เอายอดเงินสี่แสนกว่า ตอนนี้ผมไปจ่ายให้ผู้เสียหายหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นกว่าแล้วครับ
โอ้ยอ๋อแม่เขาไปทำธุระอ๋อทิ้งลูกไว้นี่อ๋อนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผู้เสียหายแค่สองรายนะครับ ยังเหลืออีกสามรายที่ผมยังไม่ได้ติดต่อตอนนี้
โอ้จะนอนไหนเด้อ
พวกบางกลุ่มก็ย้ายมาจากกัมพูชาบ้างบางกลุ่มก็ย้ายมาจากกัมพูชา
ดูหมอนกูเป็นคำไปทั่วนี่เฮีย แต่เวลากูไม่อยู่เนี่ยเขาบอก
กล่าวถึงวิธีการฟอกเงินของแก๊งสแกมเมอร์สปปลาว
สำหรับกูเป็นหมอนอ่ะกูไม่มีหมอนทำไงนะก็
เหยื่อถูกหลอกให้ไปเปิดบัญชี
คนอื่นเห็นเป็นเบาะนั่งเหรอเฮ้ย
ที่โอนเข้าบัญชีเหยื่อ
ถ้าตูดมันแข็งอันนี้คือมันอยู่ที่เบาะคือเบาะที่เป็น
และแก๊งคอล
มันพูดยังไงไม่เป็นไร
โอนเงินเข้าบัญชี เงินเหล่านี้จะเข้าสู่กระบวนการ
เนี่ย ก็ฉลาดนะเนี่ยหัวหมอ หัว หัวแมนหัวแมนหัวแมน
ด้วยการซื้อหุ้นบิตคอยน์
อ๋อนี่ไงหมอนเจอแล้ว
จะเปลี่ยนสกุลเงินเป็นดอลลาร์เป็นกระบวนการฟอกเงินของธุรกิจสีเทาครบวงจร
คืออะไร คืออะไร มือ ตีนใหญ่เนี่ย นี่สำหรับอะไรไทยเป็นเนี่ย เห็นหมูฝั่งนู้นไหม มีลายจุดดำอย่างเงี้ยเขาเรียกหลักเป็นทางของไง ระบบที่แปะไว้ไอ้คือแปะคือหลักเป็นออรังออรังที่เป็นเนี่ย เขาเรียกทางสิ่งผสมเป็น organization นี่คือ organization ที่เป็นเนี่ย อะไรคือออกี้อะไรคือออกี้อะไรคือออก้า อะไรคืออที่เป็นทางของ อะไรคือ king ออก้าสมุดคำว่า king ออก้าสมุดอะไรคือ king อ king อะไร อคืออที่เป็นทางของโออะไรโอรังโอรัง โอรังคือโอรังคือโอรังโอตังคือโอรังคือโอขา อะไรก็เราเป็นโอคาโอกาคือโอกา มันอย่างมันเป็นโลกที่เป็นเนี่ยยังไงนะเราเราโง่ไง เรื่องที่ว่าผสมทำเทียมหำเทียมหำเหลี่ยมหาเหลี่ยมหาเมียม หาเหลี่ยมหำเหลี่ยมหาเหลี่ยม อะไรคือห้าเหลี่ยมห้าเหลี่ยมที่เป็นห้าที่เรียกว่าทางนี้เป็นไง ปอพออะไรคือปอพอ ประเภท คำว่าประเภทนี่อะไรคือประเภทที่เนี่ยเป็นคำว่าห้าห้านิ้วอะไรคือห้านิ้วส่วนเสือเนี่ยสัตว์เขามีแค่สี่นิ้วคืออะไร อะไรคือมาเฟียอะไรคือมาเฟียแล้วมาไม้ที่เป็นไม้ไม้ฟอร์มไม้ที่เป็นฟอร์ม ไม้ที่เป็นฟอร์ม ไม้ฟอร์มที่เป็นไม้ฟอร์มที่เป็นทางของเอ
เงินบาทเงินหยวนกันเนาะ
หลักเกณฑ์ความซื่อสัตย์ที่เป็นทางของ ความซื่อสัตย์ที่ที่สัตว์เขาทำให้กับคนได้เท่าเท่าที่ทำได้
ในพื้นที่คิงโรมันส่วนใหญ่
ดู แม่เขาอยู่ไหนเนี่ย
ส่วนประชากร
ไม่เป็นไร <laughs> หานี่ผัวใหม่แล้ว
คือคนลาวที่มา
หาผัวใหม่พาไปกลางคืนแล้วจะเป็นทางของไง ใช่เราเราจะเป็นทางของไงเนี่ย
ตรวจต่อไปจนถึงวงเวียน
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับ ก็ก็ดีที่เขาได้มีที่มาที่ไปกับนายเป็นนี่
ห่วงนั้น
ไม่มีปัญหา
จีทูที่อยู่ในฝั่งลาวได้วิดีโอคอลคุยกับเหยื่อเพื่อบอกเป้าและชี้พิกัด
น้ำน้ำโขงที่ฝั่งขวามืออ่ะ
คำว่า Academy คือ Academy ที่เป็นทางของการเรียนรู้ Academy คือหลักที่เป็นทางของ เอ เค เอ Academy ที่เป็นทางของไง เอ เค ดี เหรออะไรคือ ไอ ดี อะไรคือคิดหมายว่าอยู่เนี่ยเป็นคิดจอมโจรในของคนนั้นเหรอนี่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 เขาเรียกแท็กซี่อะไรคือแท็กซี่อะไรคือทางเป็นชิโดอะไรคือคินโดคินโดที่เป็นเนี่ย เขาเราเป็นไคโดอะไรคือไคโดที่เป็นทางของ
ตึกนี้ก็ใช่ตึกนี้ก็ใช่
แต่ไม่ใช่คำว่าคิดนี่คือไคโดไคโดที่เป็นทางของ เค วาย เค วาย คืออ๋อ เค ไอ คือ ไอ ดี.